ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของแม่สารคามนะคะ วันที่ผ่านมาแนวทางของแม่สารคามเพิ่นฝันว่าเพิ่นคลอดลูกนะคะ น้ำหนักเด็กน้อยคลอดออกมา 2,009 ขีดนะคะ แล้วเพิ่นก็ให้นนทิยาตัดนะคะอายุเพิ่น49นะคะเกิดพ.ศ. 2518นะคะน้ำหนักเล็กน้อยเพิ่นก็ให้เขียน2909นะคะกัน06นะคะ คลอดอยู่บ้านเลขที่41นะคะ เลขออก209นะคะ แสดงว่า เข่านะคะเข่าเก้าเข่าเก้า290นะคะแล้วก็เข่า09นะคะแนวทางของแม่สารคามนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้แม่สารคามฝันต่องวดนะคะฝันขึ้นวันโกนนะคะฝันว่าผีหน้านะคะ ผีหน้าตนที่มาขอกินM150นี่นะคะผีหน้าตนนี้นะคะ มาเขียนเลขไห้นะคะ3ตัวหางเดียวแล้วก็2ตัวล่างหางเดียวนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่สารคามงวดวันที่17มกราคม2568นะคะ แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เป็นยังไงค่ะแม่โชคดีบ่
ได้นิดหน่อยค่ะ ได้
<laughs>
ได้ 09 10 ใบ แล้วก็51 10 ใบค่ะ
โอ้ดีใจนับเด้อค่ะ แต่ทั้งบนทั้งล่างแล้วเลข3ตัวแม่ได้ซื้อบ่290
ค่ะ ไอ้
209
29กับ09ค่ะเราก็มาซื้อ1551ค่ะ
โอ้ฝันแม่นอีหลีเนาะค่ะ
มันเป็นบ้านเลขที่ก็เลยมักน้ำนา
แม่นบ้านเลขที่5115แต่ว่าเลข
ค่ะ
ที่ว่าน้ำหนักเด็กน้อยอัน
ค่ะค่ะ บอก
2,009ขีดน่ะเนาะสุดยอดอีหลีโอ้
ค่ะ ค่ะแม่ค่ะ
ก็ให้คักอยู่ ก็ถามแม่แม่ก็ว่ามีให้ตัด29กับ09 กัน06
ค่ะ ค่ะ
ฝันสุดยอดอีหลี ฝันแม่นบ่รู้ว่า
เหมือนค่ะ
FC โชคดีนำบ่ งวด
วันนี้มาบอกตัวนี้ที่ค่ะ
อ้าผีมาอีกบ่แม่
703
ฮะแม่
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
งวดบางหันว่าอยากกิน M150 เนาะ เลขออก
เรียนค่ะ
เลขออกนนทิยาเขียน150ขอกิน M150 ผีอยากกิน M150 ก็เขียน150เนาะไปออก51ล่างอีกโอ๊ย
เตรียมไว้แล้วค่ะนี่ค่ะ ตื่นเช้าไปเรียนกัน
อืม อ๋อตอนเช้าสิ วันพุธนี่สิเอา M100 ไปเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะกับเหล่าสาโทค่ะ
อืม อืมเพิ่นมาทวงบ่คะแม่
อันสมบัติสิ่งทั่วเหรอค่ะ
เพิ่นมา
M50ที่ใจเนาะเพิ่นว่า
ฮะ
M50อยู่ไสเนาะเพิ่นน่ะว่า
โอ้ยก็ซ้ำท่วงนั่นล่ะ M150 อยู่ไสน้อนี่ก็ซ้ำท่วงล่ะ โอ้ย ผีจังได๋มาถามอยู่ถามกินเป็นแท้
เพิ่นก็บอก50เพิ่นก็บอก150แปลกตรงนี้แหละค่ะ
อืม
M50
M50 อยู่ไสน้อเอ้าสิบ่ออก150บ่งวดนี้
M50 ฟังดีไหมคะ
อืม
โอ้
M50
ค่ะ
M50 M50 มันก็
ได้ยินแต่ว่า M150 นี่
M150
M50
M50 บ่แม่น50บ่แม่
แม่นค่ะ ว่าเพิ่นว่า M50 นะคะ
อืม M
ก็ว่าเป็น150
คันคำว่า M50 มันก็
ค่ะบอกอยู่สองเที่ยก็เลยจำได้ค่ะ
มีแต่หา มันก็มีแต่50แหละเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
อืมแม่ฝันส่ำนี้บ่คะงวดนี้
แม่ก็ฝันว่านี่เขาเขียนให้ค่ะเขียนให้703แล้วก็01
อ่าผู้
703นี่เป็นบนเด้อ01เป็นล่างเพิ่นว่าจั่งซี้ไหมค่ะ
703เป็นบน01เป็นล่างผู้ใดมาเขียนให้แม่
อันผีค่ะ
แม่
ผีตัวนี้ค่ะ
ที่แรกเพิ่นบอกว่า M50
แม่นค่ะว่าM50ก็บ่บอกสามตัวก็บอกแต่สองตัวจั่งซี้นะคะ
อืมแล้วเพิ่นก็มาเขียนเลขให้
แม่นค่ะ
703กับ 01ล่าง
แม่นค่ะ
อืม
มันโกนค่ะมันโกนแต่มันโกน
อ๋อเพิ่นมาวันก่อน เพิ่นเขียนเป็นตัวสีแดงหรือสีใดคะแม่
สีแดงจ้ะ
อืมสีแดงทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยบ่คะ
แม่นค่ะเขียนเป็นกระดาษให้ค่ะก็เลยจับลง
อืม ส่วนตัวแม่ ถ้าตัดมันสิตัดได้70 73 03เนาะค่ะ
แม่นค่ะ
70 73แล้วก็03ที่ว่าผีเขียนให้
ค่ะ ค่ะแล้วก็01เนาะ
01ข้างล่าง แม่นบ่แม่เพิ่นว่าข้างล่างนี่01บ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อืม
ว่ากันหาชีวิตเนี่ยค่ะ M50 มันบ่เคยเห็น
แม่นอยู่นนทิยาก็เขียนอยู่
อ๋อ
M50 สรุปว่า เพิ่นมาคำแรกเพิ่นบอกว่า M50 อยู่ไสน้อเพิ่นว่ามันบ่ค่ะแม่
แม่นค่ะ
คล้ายๆว่าเพิ่นมาทวงอยากกิน M150 เนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกิน M150 บัดงวดนี้เพิ่นว่า M50 อยู่ไสน้อ
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็มาเขียนเลขให้แม่3ตัวคือ703ข้างล่างผีเขียนให้คือ01นนทิยาเข้าใจถูกบ่ค่ะแม่
ค่ะค่ะ
แล้วก็มาตัดให้70 73 03 50เขียนคำแรกเลย
ค่ะ
แปลกเนาะเพิ่นมาหลายตนอยู่บ่ค่ะแม่ผี
มาทีเดียวค่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
มาที่เก่าค่ะ
อันเป็นผีหน้าที่เคยมาประจำมันบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
แปลกเนาะมาแบบนี้ก็ดีอยู่เด้อเนาะมาค้ำมาคูนอยู่มาให้โชคให้ลาภเนาะ บ่ได้
มักมาวันโกนกับวันพระนะคะ
แต่ว่าแม่จะไปเลี้ยงวันพุธมันบ่ค่ะ
หมดมื้ออื่นค่ะว่าสิไปสวยแน่เพราะว่าจะต้องไปหาเพิ่นนะคะ
เอาเดี๋ยวนี้แม่บ่ได้ไปทำงานแล้วบ่ค่ะ
ทำอยู่ค่ะแต่ว่าสิไป สวยอยู่ค่ะเพราะว่าเลี้ยงเพิ่นนะคะ
อ๋อเลี้ยง ปีหน้าแล้วก็ตั้งจะเลยไปเฮ็ดงานเลย
ค่ะ แม่นค่ะเพิ่นก็บ่ว่า
สุดยอดอีหลีเนาะ
ขอเพิ่นค่ะ
ขนาดบ่ทันได้ไปเลี้ยงอยู่มาให้อีกแล้วเนาะ
ค่ะ
อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะถ้ามีแม่มีโค้งสุดท้ายมีความฝันอีกก็จั่งจะ ขอสัมภาษณ์อีกรอบนึง ถ้าบ่มีอาจจะเป็นคลิปเดียวม้วนเดียวจบขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันนะคะให้
ค่ะ
FC สวัสดีแนวทางของแม่สารคามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่สารคามนะคะแต่ผู้ใดอยากร่วมทำบุญ กับแม่สารคามก็ติดต่อนนทิยามาเด้อค่ะ 098 197 1934 นะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ 098 197 1934 นะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ สรุปว่าแม่สารคามฝันต้องงวดนะคะฝันว่าผีตนที่เพิ่นมาขอกิน M150 งวดที่ผ่านมานี่นะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่า M150 อยู่ เพิ่นบอกว่า M50 อยู่ไสน้อนะคะ คำเว้าของเพิ่นบอกว่า M50 นะคะนนทิยาก็เขียน M50 นะคะ แล้วเลขที่ผีเขียนให้คือ3โตเป็น703นะคะ กับข้างล่าง01นะคะนนทิยาก็ตัดให้70 73 03นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ กับบ่มีผู้ใดรู้นะคะว่าเลขจะออกตัวใดนะคะ เลขทุกตัวมันก็เข้าได้รุดได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของแม่สารคามนะคะ